สวัสดีครับทุกคนครับในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่บ้านต้นไม้ใจกลางหนองจอกครับตามผมมาเลยฮะ ที่นี่ The Tree House หนองจอกครับบรรยากาศสุดร่มรื่นรายล้อมไปด้วยต้นไม้สีเขียวให้ความรู้สึกเหมือนกับนั่งอยู่ใจกลางรีสอร์ทเลยครับ เดี๋ยวเรามาชิมเมนูแนะนำของทางร้านกันดีกว่าครับนี่ครับเมนูแรกครับสมูทตี้บลูเบอร์รี่ครับ สดชื่นมากครับ และอีกหนึ่งเมนูของหวานครับนี่ครับคอฟเฟิลไอศครีมครับ กรอบหอมอร่อยสดชื่นฮะ ฝากติดตามชมรายการวันเดียวเที่ยวได้เทปเต็มใน อี พี นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับ